มียังไง
บ่าวเบียร์เฮ็ดหยังครับเนี่ย
ตำมักต้อง บางเซียนจิ <laughs> นี่ มื้อนี้ครับเบียร์มาตำมักต้องให้เจ้าของค่ายครับนี่เจ้าของค่าย ทีมงานบ่มีอนาคตครับพี่น้อง
แก้มเหล้า
ตำมักต้องแก้มเราพี่น้องให้สร้างเมาหน่อยเนาะ
อืม
โอ้ยอ้ายข่อยตำฮอตแอปเปิลมาเด้อ ใส่น้ำแข็งพร้อม
โอ้โห
ไอ้ไอ้กับเครื่องมันนะเออมันจะได้ชุ่มฉ่ำเฮ้ยนะ
อ๋อ เดี๋ยว
อ่ะบื้อบื้อบื้อเอาไหมเอาไหม แล้วก็ตำมักต้องครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งน้ำมาพี่น้องนี่
เฮ้ยบ่ต้องเฮ้ยก่อนว่ะเอาไหมเอาไหม
บอกว่าเอายาวเลย
เจ้าพอไป
ไอ้ไอ้กะบอกว่า ดีมันจะได้ชุ่มฉ่ำจะได้เย็น ประมาณนี้นะเออเครื่องเครื่องมุกเครื่องมันจะมา
อ๋อ
ผมมาเอาเลยดีกว่านี่ครับเป็นแค่พี่น้อง อันนี้มักต้องหน่วยไงนี่นี่นี่มันใส่โคเล่นนี่ นี่
อืม วันนี้บ่าวเบียร์จะมาตำ
ตำ
มักต้องหรือว่าตำกระท้อน
ตำแซ่บเด้อที่บอกให้
อืมสมปากกับแก้มเลยเนาะ
โดนโดนเถื่อไอ้มาหา ตำไม่ไอ้กินเนี่ย โดนโดนเถื่อไปเจอกันจักเดือนนึงสองสามเดือน
โดน โดนโดน คือที่โดนแห้งแต่ละโดนโดน
ขออย่าได้พี่น้องเด้อ อยู่เลย
เป็นอะไร
ไม่ต้องปรุงทั้งหลาย ผมปรุงทีเดียวได้ไอ้ เอาให้ชิมก่อน เออเอาละไปเลย
อยู่ครับ หยัดพี่น้องหยัด
อืม ไหน
อืม
ได้ปะ นี่นี่นี่มึงแค่พี่น้องนี่นี่ จะบังแสงนี่ได้ นี่เอาเลยนี่เทแล้วนี่เทแล้วนี่ ใกล้ๆเอามาเลยเอามาเลย นี่
อืม
อืม มี
อ่าขูดโคกเป็น ดีบางเสียงขูดโคกก็เป็นตะแซ่บแล้ว
โอ้โหมึงใกล้ได้ไหมน้อง เบิ้ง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  น้ำลายแตกเนาะ ทำแบบบ้านๆเลย
เบิ่ง
จ้วงว่าให้จ้วงว่า
โอ้ย ถ้ามีกับปูน้อย
ไหน
ใจมีบ้าง
อืม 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 จ้วงว่าอืม อ๋อ
อืม
นี่
สูตรบ่าวเบียร์
ครับผมกิน
สูตรบ่าวเบียร์ธาตุพนม
อันนี้ถ้าใครอยากอยากรู้ว่าใส่อะไรบ้างคือมีพริกกระเทียมผงชูรสน้ำตาลปลาร้า แล้วก็น้ำปลา แค่นี้นะครับผมถ้าใครอยากจะทำก็ลองดูนะครับ
ปลาร้าต้อง
อร่อยนะครับ อิหยังก็ได้ปลาร้าบ้านๆหน่อยไม่หายก็ได้แต่อยากเบิร์ดครับพี่น้อง
ไม่ผมจะบอกว่า ปลาร้าต้องเข้าเลยนะครับแบบนี้
โอ้โห อ่ะทุกคน
อืม
คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะอันนี้ก็เป็นคลิปแรกของ อ่าห้าห้านะจากช่องทีมงานผมมีอนาคตนะครับฝากเอฟ
ทีมงานโบมีนาคต
ซี ของบ่าวเบียร์กดติดตามให้ด้วยแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะมีคลิปเด็ดๆฮ่าๆเยอะแยะมากมายเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
อืม ตอนนี้ไปกินเหล้าด้วยกันได้กับแก้มแล้ว
ไป
ไป